สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะพูดคุยกันในเรื่องของสัมพันธภาพในรูปแบบใดนะคะ สุ่มหยิบหัวใจมาเรียบร้อย แล้วก็สุ่มหยิบแบบประเมินนะคะของคนที่เคยมาปรึกษาอาจารย์ค่ะ สุ่มหยิบมาเพื่อให้เวลาอธิบาย มันมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น เพื่อทุกท่านที่ฟังอยู่นะคะ จะได้เข้าใจคนในรูปแบบต่างๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะ และแต่ละคนมันก็จะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจกันเนี่ย มันก็จะทำให้ สัมพันธภาพมันดีนะ มันมีการยอมรับแบบที่เขาเป็น อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เราจะเข้าใจคนเข้าใจสถานการณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะ พลังงานในวันนี้ค่ะ หัวใจดวงแรกที่หยิบมานะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวคู่หนึ่งแต่ห่างกันนะคะ มีความห่างกัน แล้วก็มีเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ มีปัญหาทางอารมณ์ มีการอธิษฐานนะคะ การอธิษฐานเมื่ออยู่คนเดียวนะคะ ฝ่ายหนึ่งค่ะ จะเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำในสัมพันธภาพนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ความรักวันนี้นะคะ ก็จะเป็นความรักที่มันห่างกันนะคะ มันออกมาซ้ำเนาะ รักยังรักกันนะคะ แต่ว่า มันไม่ได้สนิทสนม มันไม่ได้กลมเกลียวกันนะคะ มันห่างๆกันนะคะ แล้วก็ยัง ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เพียงแค่ว่ามันห่างกันเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกว่ารักแต่ห่างกันนะคะอ่ะทีนี้พอพูดถึง เดี๋ยวขออนุญาตเอา ไม่ต้องเอาออกแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้พอพูดถึงความห่างนะคะ เป็นการเป็นคู่รักกันเนี่ย แล้วมันห่าง อาจจะห่างกายนะคะ นะแต่การรักกันเนี่ย ใจมันต้องใกล้กันนะ บางคนนะคะ แฟนอยู่ต่างประเทศ อยู่คนละประเทศกันเลยค่ะ เขายังสามารถนะ ถ้าอยากจะแบบเชื่อมโยงกันเนาะ นัดเวลา คุยกันวันละ2 ครั้ง เห็นไหมคะ มีเรื่องคุยกันแล้วคุยกันครั้งละนานๆด้วยนะอันนี้ดีไหมแล้วก็สอบถามห่วงใย มีอะไรให้ช่วยนะคะ สมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังมีความทุกข์นะคะ คนที่อยู่ไกลเนี่ยเขาก็โอ้ยมาเลยส่งพลังงานมานะ ส่งเสียงมาวิดีโอคอลมานะคะ แล้วก็เรียกว่าทำ mental support ให้อีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ดูแลจิตใจกันนะคะ ซึ่งอันนี้ดีไหมบอกว่าอันนี้ดีมาก ห่างกันค่ะ แต่เป็นการห่างแบบมีคุณภาพนะคะ คือห่างกันแบบรักกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ เป็นยุคที่แบบว่ามันทำให้คนใกล้ชิดกันมากนะเราวิดีโอคอลกันได้ เราซูมกันได้นะคะ ถึงไม่ได้เจอห่างกายเนี่ย แต่ไม่ได้ห่างใจนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักที่มีคุณภาพเนี่ย ถึงแม้ว่าห่างกายเนี่ย ใจมันก็ใกล้กันนะ เนาะอันนี้นะคะ น่าสนใจไหมคะทีนี้บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าแรกๆก็ดูไม่ห่างเนาะแต่พอตอนหลังเนี่ยมันห่างละนะคะอันนี้ก็อาจจะได้หลายเหตุผลแหละแต่ถ้า ใจยังใกล้กันยังไงก็จะต้องถึงไม่ได้เจอกันก็จะต้องหาเวลาโทรศัพท์คุยกันวิดีโอคอลหากันค่ะนะคะอาจจะไม่ได้ไปออกเดทด้วยกันก็ได้อาจจะไม่ได้ไปทานข้าวด้วยกันก็ได้ค่ะเพราะมันห่างกันมากอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ อยากจะสมมุติไหมสมมุตินะสมมุติว่าคู่นี้นะคะสมมติว่าคู่เนี้ย พอพูดถึงเรื่องของความห่างเนี่ยก็อยากจะพูดถึงโลกแต่ละคนมีโลกของตัวเองเนี่ยคนที่เป็น introvert เคยได้ยินคนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert ไหมคะ พวก introvert เนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าลองดูเรื่องของพลังงานนิดนึงนะคะเขาจะรู้สึกสูญเสียพลังงานอย่างมากเลยถ้าเขาต้องเข้าสังคม หรือต้องเจอคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยอะนะคะถามว่าคน introvert เวลาไปอยู่ในองค์กรอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบเข้าประชุมได้อะไรอย่างนี้นะ ทำงานได้ตามปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่เขาจะรู้สึกเหนื่อยมากแบบกลับมานี่นอนหมดแรงเลยนะคะถ้าวันไหนเขาไปประชุมต้องเจอคนเยอะๆเพราะว่าเขาจะรู้สึกสูญเสียพลังงานมากเมื่อเขาจะต้องเข้าสังคมออกงานนะคะ หรือเจอผู้คนที่อาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยนะคะ นี่คือ introvert นะคะเพราะฉะนั้นผู้ introvert เนี่ยก็จะไม่ชอบอยู่กับคนหมู่มากนะคะไม่ชอบเข้าสังคมนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของคน introvert นะคะ ก็คือเป็นคนที่ฟัง ไม่ใช่ได้ยินนะฟังอย่างตั้งใจอะฟังมากกว่าพูดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ชอบคิดวิเคราะห์นะคะสมมติว่าอีกคนแบบว่าสมมติว่า เรากำลังพูดอะไรสักอย่างเนี่ยคนที่เป็น introvert เนี่ยกำลังนั่งฟังเลยนะฟังแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะคะซึ่งอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดที่ลึกซึ้งมากนะคะนี่คือ introvert นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มักจะไปมุ่งแค่ว่าโอ้ยพวก introvert จะเป็นพวกเหมือนแบบชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวมันไม่ใช่อะค่ะนะเขาดูที่พลังงานนะแค่ว่าเขารู้สึกสูญเสียพลังงานเมื่อเขาต้องเจอคนที่เขาไม่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราอาจจะ มา ตรวจดูก็ได้นะคะว่าเอ๊ะแล้วเราแฟนเราเนี่ยคู่ของเราที่มันห่างกันเนี่ยนะ โทษอันเนี้ยถ้าทั้งคู่เป็น introvert เนี่ยนะคะอาจารย์ก็ไม่แปลกใจถ้าจะห่างกันบ้างคำว่าห่างกันบ้างนะคะ เพราะพวก introvert เนี่ยจะชอบอยู่คนเดียว และการที่พวก introvert มาคบใครเป็นแฟนเนี่ยก็แปลว่า เขาก็ต้องรู้สึกพิเศษแบบสุดๆแล้วแหละเขาถึงคบเรานะ อันเนี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นพวก introvert เนี่ยชอบอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ กังวลนิดๆแหละถ้าต้องเจอกับคนที่ไม่คุ้นเคย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแฟนเป็น introvert แล้วเราจะพาไปแนะนำให้ครอบครัวแล้วไปถึงอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหมีทีมครอบครัวของเราอย่างเงี้ยอันนั้นเขาจะรู้สึกกังวล เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆให้เขาทำความคุ้นเคยนะให้เขาทำความคุ้นเคยกับคนในครอบครัวของเราอ่ะทีละคนอาจจะผ่านวิดีโอคอลหรืออาจจะเป็นการพูดถึงเล่าก่อนคือค่อยๆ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 แบบว่าค่อยๆเอาคนเข้าไปในโลกของเขาค่อยๆให้เขาอนุญาตให้คนเหล่านั้นเข้ามาในโลกของเขา แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าแบบไปแบบทีเดียวนะสาดไปทีเดียวนั้น ก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มีเพื่อนสนิทน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่พาเรา ไปแนะนำให้กับเพื่อนสนิทของเขาก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักเราแต่เขาอาจจะไม่มีเพื่อนหรือเพื่อนสนิทเขาน้อยมาก หรือเขาก็จะคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเห็นไหมคะแต่ละคน ก็จะคิดไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เขาจะชอบอยู่กับตัวเอง นะคะเวลาว่างเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดคือชอบอยู่กับตัวเอง ทีนี้ถ้าเราเป็นแฟน introvert เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจแล้วบางทีเราอาจจะคิดน้อยใจว่าอ้าว ชอบอยู่กับตัวเองแล้วมามีเราเป็นแฟนทำไม <laughs> นะก็แปลว่าในมุมหนึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกดีแหละแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็ ถ้ากับคนคุ้นเคยอ่ะคือโอเคนะคะ แต่บางทีเราก็อาจจะมีพฤติกรรมที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเรากลายเป็นคน แปลกหน้าสำหรับเขาก็เป็นไปได้ทีเดียวนะคะ เนี่ยเป็นไปได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะคะเราก็ต้องแบบว่าเจาะลึกลงไปอีกนะคะพวก introvert มันไม่ใช่แค่มีแค่นี้หรอกมันจะแบ่งออกเป็นแบบประเภทย่อยๆอีกนะคะ ประเภทแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็น social introvert ค่ะนะคะพวกเป็นสายสังคมอะเนาะ เขาเรียกว่าจะมีสังคมเฉพาะกับคนสนิทเท่านั้นเห็นไหมก็แค่สนิทเหมือนกันเพราะฉะนั้น ในโลกของเขาเนี่ย มันมีคนไม่กี่คนนะคะ ซึ่งถ้าเขารักเราแล้วเราคิดว่า เราคือโลกของเขาเนี่ยก็ถือว่ามันโอเคแล้วนะคะแล้วก็ introvert อีกประเภทหนึ่งนะคะเป็นพวก thinking introvert ค่ะ คือพวกนี้จะชอบคิดคนเดียวจะชอบอยู่กับ จินตนาการของตัวเอง เพราะฉะนั้นพวกนี้ ถ้าเราคบกับพวก introvert ไปสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะพบเลยว่าไอ้ sense of togetherness ที่แบบว่าการเป็นแฟนกันมันต้องมีแบบว่าความรู้สึก ที่แบบอยากจะพัฒนาในการที่ทำอะไรด้วยกันคิดร่วมกัน คิดและทำร่วมกันทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปไหนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเจอคนที่เป็นลักษณะที่แบบชอบคิดและจินตนาการอยู่ในโลกของตัวเองคนเดียวอ่ะเขาไม่ได้มีเรานะ อันนี้ถ้าเราคบเขารักเขาเนี่ยมันต้องเข้าใจนะคะแล้วก็ introvert อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะคะ anxious introvert เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบประมาณแบบว่า เหมือนจะวิตกกังวล เวลาเจอคน เยอะๆอะค่ะนะคะคือทำตัวไม่ถูกนะคะสมมุติว่า เราอาจจะอยากจะให้แฟนเราเนี่ยที่เป็น introvert ประเภทนี้นะเราไม่รู้ว่าเป็นประเภทไหนก็ไม่รู้นะลองคบกันแล้วจะรู้เองนะคะแบบแหมอยากจะชวนไปงานแต่ง ของญาติเราอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่า เขาก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องไปอ่ะเพราะเขาไม่ได้อยากไป แต่เขาไม่ได้รังเกียจในการเป็นแฟนเรานะแต่เขาอ่ะก็ไม่ชอบการไปงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจนะถ้าเราเข้าใจมันก็จะทำให้สัมพันธภาพน่ะมันดีขึ้นนะคะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะคือ เป็นประเภทที่เขาเรียกว่าเป็น introvert ที่แบบว่าเหมือนระวังคำพูดนะคะ ระวังคำพูดระวังการกระทำแบบมากๆแล้วถ้าสมมุติว่า เราเคยทะเลาะกันในบางประเด็น แล้วก็ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปพูดอะไรแล้วมันจะไม่ถูกใจเราอีกอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้อยากเจอเรา เห็นไหมคะอันนี้ในกรณีที่เรา มีแฟนเป็น introvert ทีนี้ถ้าต่างคนต่างเป็นน่ะแล้วทำความเข้าใจกันน่ะอาจารย์ว่ามันไม่ยากนะ อย่างเช่น คนที่เป็น introvert เขาก็จะไม่ชอบที่ที่มันคนเยอะๆถูกไหมคะเวลาไปไหนก็ไม่ต้องไปในที่ที่คนเยอะๆคือมันจะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าต่างคนต่างที่ต่างคนต่างก็มีโลกส่วนตัวของตัวเองก็ต้องปล่อยอิสระเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีการห่างมันเป็นการห่างแบบมีเหตุผล อันนี้พูดถึงในกรณีที่เขาเป็น introvert ที่ดีและซื่อสัตย์นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นแบบพวกสายกะล่อนแล้วหายไปอ่ะมันไม่ใช่เป็นโลกส่วนตัวของเขาแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเขาจะไม่เป็นแล้วก็หายไปเขากะล่อนเขานอกใจอันนี้ไม่ต้องไปคบเลิกไปเลยนะคะ ยุไว้ยุพาเลยนะคะทีนี้เราก็ต้องดูแล้วล่ะว่า เขาเป็น introvert แบบใดนะคะแล้วก็เราจะทำความเข้าใจเขายังไงนะคะสมมติในกรณีนี้นะต่างคนต่างเป็น introvert เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นแบบเหมือนยินยอมให้ห่างกันนะ โอเคนะเพราะว่าเอาคุณเหนื่อยละคุณก็พักไม่สบายป่วยก็พักค่ะนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นสัมพันธภาพที่ดีในรูปแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคู่ของเราที่มันห่างกันแบบเนี้ย ถ้ามันห่างกายแต่ว่า ใจมันมีคนอยู่ในใจอ่ะ มันก็โอเคมันก็เป็นรูปแบบความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งค่ะก็ยังซื่อสัตย์ต่อกันนะคะนะอันนี้ห่างแบบซื่อสัตย์นะไม่ใช่ห่างแบบว่าไปนอกใจนะคะค่ะ ทีนี้ เนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยก็จะเป็นผู้นำนะคะฝ่ายชายเป็นผู้นำเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายหญิงจะเป็นคนบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราไปอันนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝ่ายชายจะไม่ชอบแบบนี้นะเพราะฝ่ายชายจะเป็นคนที่แบบว่า จะต้องเป็นคนชวนเองอยากจะไปเองนะเพราะฉะนั้นฝ่ายหญิงก็จะเลยต้องอาจจะเงียบๆไปเพราะไม่รู้ว่าคือชวนไปก็จะไม่ไปนะคะเพราะเนื่องจากว่าฝ่ายชายมีความเป็นผู้นำสูงก็จะไม่ฟังเราอันเนี้ยนะคะในกรณีแบบเนี้ยนะฝ่ายหญิงยอมได้ไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ในทุกๆครั้งนะคะฝ่ายหญิงยอมได้ <laughs> ฝ่ายหญิงยอมรักเขาเนี่ยก็ยอมได้ก็คิดว่าการยอมคือการแก้ปัญหา แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการรักษาความรัก แต่ถามว่าฝ่ายหญิงรู้สึกดีจริงๆไหมอ่ะจริงๆว่าก็ไม่รู้สึกดีจริงๆนะ เห็นไหมเพราะมันเหมือนเขาเรียกว่า ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายชายเป็นคนกำหนดหมดเลยเหรอในสัมพันธภาพอ่ะมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะมันจะต้องเป็นสองฝ่ายต้องมีความสมดุลนะคะไม่ใช่แค่สัมพันธภาพแบบเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งที่จะต้องเป็นคนเริ่มต้นจะต้องเป็นคนที่คิดและตัดสินใจอยู่ฝ่ายเดียวมันไม่มีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดแหละพอไปถึงสักระยะหนึ่งมันก็จะเกิดปัญหาทางอารมณ์ลึกๆที่มันซ่อนอยู่นะคะอ่ะ ทีนี้ ก็ ซูมลงไปให้ลึกอีกนะซูมให้ลึกอีกนิดนึงนะปรากฏว่าถ้ามาดูแบบประเมินนะคะถ้าสมมติว่าเอาฝ่ายไหนเดียเอาฝ่าย หญิงแล้วกันนะฝ่ายหญิงอ่ะสักฝ่ายหนึ่งแล้วกันนะคะสมมติว่าตรงเนี้ยมีคะแนนด้านขั้นตอนนะเห็นไหม มีขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมเนี่ยอันนี้คือให้คะแนนน้อย นั่นแปลว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะคะมีรูปกุญแจเข้ามาด้วย เกิดสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเกิดมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว มันไม่หันหน้าเข้าหากัน นะเขาก็อาจจะกำลัง แก้ปัญหาอยู่ เพราะพวก introvert เนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยอยากจะปรึกษาใคร นะคะ หรือเขาก็อาจ จะมีเรื่องที่มันรู้สึกว่าถ้าเขาปรึกษาเขาจะเสียหน้ามากอ่ะ เขาก็จะไม่อยากจะคุยให้เราทราบก็ได้เป็นไปได้ทั้งสิ้นค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เวลาที่เรามีปัญหานะคะเราก็ต้อง เรียนรู้นะคะถ้าคะแนนมันน้อยเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ ในการแก้ปัญหาค่ะ นะคะ ซึ่งต้องทำแบบฝึกหัดนะพวกแก้ปัญหาเนี่ยนะคะอย่างเช่นสมมตินะคะ วันนี้เรามีปัญหาอะไรเราเขียนมาเลยค่ะว่าปัญหาคือเขียนให้ชัดเจนไม่ใช่แบบคิดอยู่คนเดียวแล้วถ้าเขาเป็น introvert ที่เป็นประเภทแบบที่ใช้ความคิดและแบบใช้ความคิดอยู่คนเดียวชอบจินตนาการอะไรไปเนี่ยบางทีเขาจะยิ่งทำให้เขาห่างออกไปเลยเพราะเขามัวแต่หมกมุ่นกับการคิดถึงปัญหานั้นโดยที่ไม่มีการแก้มันอย่างเป็นระบบนะคะนี่การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบอย่างเป็นขั้นตอนเนี่ย ระบุปัญหาเลยนะคะเหมือนกุญแจที่เราไขเนี่ยนะคะ ถูกช่องถูกทางคือมันใช่เลยถ้าผิดดอกมันก็ไขไม่ออกนะคะการแก้ปัญหาเหมือนกันระบุปัญหาให้ชัดเจนเลยค่ะนะสั้นกระชับได้ใจความว่าปัญหานั้นคืออะไรนะหรือเรามีปัญหากับแฟนเนี่ยปัญหานั้นคืออะไรนะคะเขียนให้ชัดเจนแล้วเราก็ลองคิดแบบเร็วๆนะคะว่าแล้วมันมีทางไหนแก้ได้บ้างนะคะโดยที่แบบมี growth mindset นะคะก็คือไม่ต้องคิดเรื่องเป็นไปไม่ได้คิดมาเลยอย่างเร็วนะคะคิดมาเขียนมาหลายๆหนทางโดยที่ไม่ต้องคิดว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะคะ คิดเชิงปริมาณก่อนว่าเรานะคะจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีใดบ้างเขียนให้มากที่สุด จากนั้นให้นิ่งๆนะคะนิ่งๆแล้วก็ เลือกหนทางในเราที่จะแก้ปัญหาขึ้นมาสักหนทางหนึ่ง นะคะที่มันคิดว่ามันจะเหมาะสมกับเราอะนะเหมาะสมที่สุดไม่ต้องเอาเลือกทางที่ดีที่สุดอะเอาเลือกทางที่มันเหมาะสมกับสภาพชีวิตเราที่สุดนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วก็ลงมือแก้ปัญหาตามวิธีการที่เราเลือกมานะคะโดยมีการกำหนดเวลาแล้วก็ประเมินเป็นระยะระยะนะคะประเมินทุกสัปดาห์ลองแก้ปัญหาแบบนี้สักเดือนนึงสิดีขึ้นไหมแต่ปัญหาบางอย่างมันต้องใช้เวลายาวนานนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลาก็มาดูมันแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ก็ดูซิว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไรจากการวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้แต่ถ้าแก้ได้เราก็โอ้ดีมากเลยเห็นไหมถ้าเราคิดว่า เราฝึกแบบนี้แล้วบันทึกข้อเรียนรู้ไว้ มันจะดีกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการพวกอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะดีกว่าไปนั่งคิดแบบคิดวนคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวนะคะ ส่วนความห่างนะคะก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งนะคะมาดูแลตัวเองแล้วก็ มีพลังงานดีๆในใจนะคะ จริงๆอาจารย์แนะนำเรื่องของการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ การสวดมนต์นะคะ การนั่งสมาธิหรือถ้านั่งสมาธิไม่ได้ก็เดินจงกรม หรือ อาจจะ ฝึกโยคะ นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วเราก็เข้าใจสภาพว่าอ๋อมันห่างกันเพราะแบบนี้คนแต่ละคนไม่เหมือนกันชีวิตคู่แต่ละคู่มันไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ต้องพูดถึงในกรณีที่เขาไม่ได้นอกใจนะคะถ้าเขานอกใจ ก็ตัดจบเลยค่ะนะคะเราอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ค่ะเพราะว่าเราก็จะเหนื่อยนะชีวิตเรา เกิดมาเพื่อมีความสงบในจิตใจนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวมีดูที่มีอะไรในแบบประเมินอันนี้อีกนะคะ อ่ะ ไม่มีละ เอาไว้ค่อยมาให้รายละเอียดกันนะคะเอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาถึง ตอนจบแล้วก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ ให้โอกาสอาจารย์ในการทำความดีนะคะ บอกกับตัวเองในใจทุกวันนะทำดีแล้วเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ